อาจารย์ครับ กฐินต้นดูยังไงอะครับ อืม
เราต้องรู้ที่ไปที่มาของคำว่ากฐินต้นก่อน พระกฐินต้นเนี่ย เป็นพระที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเททองหล่อ พระพุทธรูปพปล หน้าตักห้านิ้วเก้านิ้ว นะครับเป็นพระสองถอดเห็นไหม อ่าถอดได้สองถอดนะ แล้วก้นเนี่ยดินไทย เห็นไหมครับ ก้นดินไทยเป็นพระสองถอด เป็นพระสองถอดแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่ายุคต้นยุคปลายดูยังไง ยุคต้นเนี่ย เทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เห็นไหมครับ จะมี number เลขนี่เลขนี้นะครับ เลขที่ฐานกับเลขที่พระเนี่ยจะต้องตรงกัน เนี่ย เห็นไหม
อ๋อ
เลขที่พระกับเลขที่ฐานนี่ตรงกันไหมหกสามสองหกสามสองเห็นไหม
ครับ
ส่วนตรงนี้ตอกช้างสามเสียน
อืม
ทีนี้เทคนิคของการดูนะครับดูเก๊ดูแท้ทีเดียวจบเลยนะอ่านี่ไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อน ให้นำแบงค์ร้อยหรือแบงค์ยี่สิบหรือแบงค์สิบแล้วแต่สอดเข้าไป เนี่ยคุณเห็นไหมครับ
อ๋อถ้าเก๊คือจะ
เก๊ติดไปไม่ได้แต่บางทีแท้ก็มีติดแต่น้อยส่วนใหญ่ก็คือแขนกับตัวเนี่ยมันคนละถอดเนี่ยเขาออกไว้ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นแล้วออกไหม
ติด
แขนเนี่ยเป็นท่อนหนึ่งเวลาเขาหล่อนะเพราะฉะนั้นแล้วเขามาเชื่อมติดก็คือเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยปุ๊บนี่เห็นไหมอ่า
วิธีการดู
มีทั้งลมดำมีทั้งผิวทองนะ อ่า
ครับ